ถ้าหล่อก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ถ้าใหญ่อะใจมันสั่น
คนไม่ใช่ ก็คือไม่ใช่ค่ะอีดอกแล้วก็อย่าพยายามให้ตัวเองใช่ค่ะ นะคะ อย่าพยายามยัดเยียดตัวเองเข้าไปในชีวิตคนที่เขาไม่ต้องการมึงค่ะ มันดูน่าสมเพชค่ะ รักตัวเองเยอะๆนะคะสาว
ระดับโค้ชอะเหรอ ไม่ชอบโดนเมินอะก็เลยเลือกที่จะเมินเขาก่อน จบปิดจ็อบแบบเท่ๆ เสียใจแล้วค่อยมานั่งร้องไห้คิดถึงเขาทีหลัง มันไม่มีใครอ่านหนังสือพร้อมกันสองเล่มได้ตลอดหรอกค่ะ พอถึงวันหนึ่งเขาก็ต้องเลือกอ่านหนังสือเล่มที่เขาชอบที่สุด เพียงเล่มเดียว
ถ้าเกลียดแล้วมีความสุขเราก็ดีใจด้วยนะคะ แต่ถ้าเกลียดแล้วทำอะไรไม่ได้ก็เสียใจด้วยนะจ๊ะ